สาวป่วยเป็นมะเร็งซึ้งหนัก แม่เซอร์ไพรส์โกนผมเป็นเพื่อน
Olha, mãe.
Couro cabeludo é muito branco.
É muito branco.
Tua mãe é branca, vai ter que couro cabeludo preto.
<gasps> Mãe, por que que você fez isso, mãe?
Ai,
É eu e Deus.
Meu Deus.
E mais ninguém.
Mãe, por que você fez isso?
Deixa ela. Não, agora eu vou chorar, gente, pelo amor de Deus.
Mãe. Por que você fez isso, mãe? Não era pra ter cortado, mãe.
Gente.
เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา ลูเซียนา เรเบลโล สาวชาวบราซิลวัย 31 ปี ได้โพสต์คลิปบน Facebook ส่วนตัวของเธอ โดยเผยให้เห็นช่วงเวลาที่เธอกำลังจะโกนผมของเธอออก เนื่องจากเธอเป็นมะเร็งและจะต้องทำคีโมบำบัด ซึ่งในวันนั้นครอบครัวของเธอก็ผลัดกันมาโกนผมให้เธอทีละคน จนกระทั่งแม่ของเธอมาโกนผมให้ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามปกติในตอนแรก แต่จู่ๆก็ต้องทำให้เธอถึงกับอึ้งอย่างหนัก เมื่อแม่ของเธอเซอร์ไพรส์ด้วยการโกนผมของตัวเองออกเช่นกัน เมื่อเธอเห็นอย่างนั้นน้ำตาของเธอก็ไหลออกมาในทันที ในขณะที่สายตาของเธอนั้นก็กำลังมองแม่ที่โกนผมตัวเองเป็นเพื่อนเธออย่างไม่คิดเสียดาย และแน่นอนว่าคลิปวิดีโอนี้ได้ถูกแชร์ไปทั่วโลก และปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันทำให้หลายๆคนนั้นถึงกับน้ำตาไหลไปตามๆกันเลยทีเดียว